สวัสดีครับผมพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี โอ๊ดเยา ชาแนลนะครับผมโอ๊ดเยา Family แฟนเพจด้วย สวัสดีนะยาย สวัสดีพี่น้องเนี่ย
สวัสดี
<laughs> เดี๋ยวสวัสดีนะ ตอนนี้กำลังเดินทางมาจากโรงพยาบาลยโสธรนะครับผมพี่น้องไม่ได้เปิดคลิปตั้งแต่เช้า วันนี้ออกมาแต่เช้าแล้วผมพายายไปตามนัดหมอแล้วไปยังกับยาย
ดวงตา
ไปตรวจตาบ่อ่าพาคุณยายไปตรวจตาไปลองโอ้ยคนบอกร้าย นะครับผมแล้วก็ตรวจเอ่อ สแกนวัดอุณหภูมิด้วยแล้วก็ตรวจว่าฉีดยาเข็มสองหรือยังฉีดยาครบหรือยังเนาะ ถ้าบ่ถ้าฉีดเข็มเดียวเขาจะออกใบเขาไปน้องนะครับผม ตอนตอนนี้ก็เดินทางกลับแล้วไปไอ้ ข้างไหนก็แนมไม่เห็นนะ
ขอบใจ
ข้างซ้ายโอ้ข้างซ้ายแนมไม่เห็นเลยพี่น้อง ข้างซ้ายคุณยายเริ่มมัวมองไม่เห็นนะครับผมไปตามหมอนัดหมอก็เช็คอาการแล้วก็หมอก็บอกว่าต้องเลเซอร์ว่าท่านไม่ได้ผ่าตัดไม่ดอก ต้องใส่เลเซอร์ยิงนะครับ หมอก็นัดมายิงเลเซอร์วันที่ วันที่อะไรวะวันที่ วันที่สองเดือนพฤษภาเนี่ยเนาะ สองพฤษภาจะได้พายายมาอีกนะผม ตอนนี้กำลังเดินทางกลับนะครับแล้วก็ซื้อ อ่าน่ากินอ่ายายกินในแต่ป่าเนาะยายเป็นเก่าเป็น รุ่มมาต่อยน้ำกินสัตว์ปีกบ่ได้นะครับผม ก็ซื้อผลไม้รากไม้อะไรก็กับพงกับเขามาหน้าโรงพยาบาลเนาะมากิน โอเคไปลองแล้วไปกินข้าวกันเนาะกับคุณยายอยู่บ้านวันนี้ พาคุณยายไปหาหมอครับเจอกันที่บ้านครับ โอเคครับผม ถึงบ้านแล้วคุณยาย ไปไปหลังลงไปเบิ้งได้กินแล้วก็ไปกินข้าวกันนะครับผมคุณยายเนาะ ไปกินข้าวกับยายเดินแล้วไปครับ ไปดูกันครับผมไม่ต้อง ดูกับข้าวไปดูกับข้าวเรานะครับ กับข้าวเนาะอย่างเนาะอ๋อนี่ไง เออกับข้าวจากโรงพยาบาล เดี๋ยวผลไม้นะพี่น้องเนาะถามไม่คุณยายใบเขา ครับ ญาติปิด พี่น้อง ใช่เปลี่ยนไม่ใช่ กินข้าวไปกินกินสายใหญ่
กินข้างในก็ได้หรือกินข้างนอก
เพ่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 โอ้ยเพ่ดีไรป่ะ ฮะเห็นดีไรป่ะเพ่เพ่
จ้างเขา จับตัวเราเรามัน
ไม่รุนป่ะรุนซักกว่าเรา ไม่ได้ อ่ะกินข้าวกินข้าว อ่ะพี่น้องถึงบ้านคุณยายแล้วนะครับ กินข้าวกันไม่กินข้าว
เขา
นี่พี่น้อง อ๋อปิ่งไปย้อน
เหยียบบ่บ่ หุงไว้เนาะเหยียบบ่ตัวบ่ได้กิน
ปิ่งไปย้อนก็ไปอย่างเนี้ยยาย ปิ่งไปย้อนก็ไปอย่างนี้ ไปอย่างนี้
ปลา ปลาขาว
หืม ปลาขาวว่ะ
อืม
ไอ้ปลาย้อนพี่น้องปลาย้อนปิ่งปลาย้อนโอ้ยนะครับแซ่บเนาะ
อืมไปเนาะ
ปิ่งปลาย้อน คุณยายกินอะไรจะปิ่งปลา แล้วก็ ตำหุ่งกินอะไรกันมายาย ตำหุ่งไม่ลองแล้วก็ ปีกไก่ผมกับแหนม
มันเผ็ดกิน
มารับประทานกัน กินได้ปะ แซ่บปะ กินได้แต่ข้าวหงบ่ยาย
มันไปกินเยอะมันแข็งมันแข็งกินไม่ได้
ฮะ เฉียวเขาเหนียวกินได้อยู่แต่มันมันแข็งมันแข็งดิ กินสู้พี่น้องไง <laughs> กินสู้พี่น้องเออพี่น้องกินเขาเนี่ย
มาเด้อมาเด้อกินข้าวเด้อได้กินข้าวกับปิ้งปลา
เออใส่ปิ้งไป
ปิ้งปลา
เออ
ตัวใหญ่เสียเด้อพี่
เนี่ย ใหญ่ <laughs> เป็นไม่ใหญ่ยูทูบเบอร์ยังสิละว่าเป็นเสือใหญ่ นี่พี่น้องนี่ นะครับ อาหารเรา ข้าวเหนียวเบิดเดียวกัน
บางกูกินมั้ง คือเป็นตะเพ็ดครับ
บอกโทรบอกร้าน ฮะ เผ็ดกับบ่ขอสั่งบ่เผ็ดเลยยายเอาแบบบ่เผ็ดเลยกินได้บ่ เผ็ดบ่
มากินดอก
บ่แซ่บบ่
มันเผ็ด
บ่แซ่บซ้ำกว่าตำอยู่บ่
อืม มันไม่แซ่บดอกโอดแม่ว่า
อืม บ่แซ่บบ่ยาย
บ่
เดี๋ยวซิมเบิ่งซิมเบิ่งเด้อ
คิดว่าว่า
ตำหุ่งกินข้าวกับหุ่งนี่แหละ พี่น้อง อืมซิมเบิ่งครับ อืม
เผ็ดบ่
อืมใครอยู่ ว่ากินอะไรอยู่ <laughs> มาพี่น้องมา หอมกันครับ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จ <coughs> เดี๋ยวพาเดินเบิ่งรอบบ้านคุณยายนะครับเนาะ บ้านก็ไม่ร่ำรวยพี่น้องบ้านเก่าๆเนาะบ้านคุณยาย เราพื้นฐานเราไม่ร่ำรวยเลยนะครับ ดูนี่ด้านน้ำได้ยาย ดูนี่ด้านไอ้ที่ดินหมองนี่สร้างเฮียนขึ้นได้อยู่ครับมาล่ามพ่อใหญ่บ่
อืม
เฮียนหลังแรกเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเป็นไง เป็นใหม่ไม่ปุ่นบ่ อันได้ข่อยหน่อยต้องต้องข่อยมาอยู่บ่พี่เฮียนอันเอ็นเอ็นน่ะบ่ เฮียนเอ็นสิล่มน่ะบ่ยาย ยายจะบอกขั้นใดสูงบ่
เออ เฮียนชั้นเดียวเนาะ ไม่ได้เฮ็ดตารางจักกี้
บ่บ้านนี้ก็จัง บ้านนี้ก็จังบ้าน จังว่า
มาเฮ็ดหลังใหม่ดินี่
ไม่เฮ็ดหลังใหม่บ่บัด หลังใหม่ก็ขายขายหยังตะกี้ ขายของไงเนาะยายเนาะ
ขายของอยู่ใส่เล็ก
จำไปใจหน่อย ใจหน่อยขายของซ้ำเนาะยายเนาะขายของก๋วยเตี๋ยวเนาะแม่นบ่ ก๋วยเตี๋ยวขายเป็นบางเทียเนาะนั่นเทียก็เท่าขายไปเนาะ นั่นเทียกลับมาขาย คุณยายขายก๋วยเตี๋ยว บ้านร้านบ่ยากว่าร้านจะกินไม่ได้ผู้เดียวบ่ บ่ยากบ่
ยาก
ฮะ
ยาก
ยากอะ <laughs> ยังก็ว่ายากบ้าน สั่งของมาขายของช่ำพวกขนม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 นี่เป็นไง ร้อยกินดูบ่
กินดูพวก
กินดูโพด ร้อยกินขนมบ่
กินขนม
จังว่าเขียวห้างบ่
ลูกอม
ฮะ
กินลูกอม
คอยบ่
อืม
คอยกินลูกอมตัวหน่อยบ่
อืม
กินแล้วเป็นไงบ่นอนรวด
ดื้อ
เขียวว่าแปลงมาบัน
บ่เว้ายาก
โอ้ยากเรื่อ <laughs> คุณยายว่าผมบอกยากเรื่อพี่น้อง <laughs> โอเคครับ ก๋วยเตี๋ยวขายไหนยายตะกินเอาถ้วยบาทให้ยาย
ไปสามบาท
ถ้วยละสามบาทพี่น้องก๋วยเตี๋ยวเลยกี่ถ้วยละสามบาทนะครับขายอยู่หน้าบ้านแต่เขาว่าฝั่งนี้เป็นหน้าบ้านนี่มองนี้จะเป็นประตูเล็กแล้วเปลี่ยนทางไหมหันเห็นหน้าบ้านทางนี้บ้านทางนี้
แต่กี้เขาว่าขายแม่แหวงขาย
ฮะ
เขาว่าจะขายก๋วยเตี๋ยวแม่แหวงขายจะกี่อดอยาก
เออ คอย
อดอยากไปขอกินน้ำไอ้เอ๋
เออคอยกินน้ำเอะ
อืมไอ้เอ๋แซ่บว่าให้อดจิ้มน้ำแนว
เออ เออเอ๋วางนี่ก่อน
ไอ้เอ๋ว่าไม่ห่วงกินดิ อืม มึงอยากก็ไปขอเงินน้ำแมวมาซื้อที่ล่ะ
ไอ้เอ๋วะเราไปสร้างอยู่ได้เอ๋แล้วก็ยังเป็นเล่ากับเป็นบ่าวกันนะทำข่อยเนาะ เราก็สิบ่บ่ใหญ่ปานใดนะเห็นบ่ มึงกินได้เลยถึงอยากก็ไปหาของกันแมงมากินด้วยดิ
พอดีแม่ได้เงินแม่ก็เอิ้นมาเอาเงิน
เออ
ซื้อน้ำแม่แหวง
เออ
สามบาท
สามบาทตัวนึง
อืม
เอ้าพี่น้องพี่น้องก้มหลังทำไมได้กินเนาะ ไฟฟ้ายังบ่มีเห็นบ่ยายได้กี่เขาเห็นบ่เฮ็ดเฮียนปิ่นเฮ็ดเฮียนใหม่ปิ่นยังมีไฟฟ้าเห็นบ่
อืม
เพราะว่าเห็นเห็นในรูปเก่าเปิดไปพอรูปเห็นนั่น เห็นเขาเจ้าของกันเอามาลงหลุมเสาไฟฟ้านะ มันบ่ยาย มาพี่น้องมา
แม่ซ้ำตายเบิด เมื่อท่านมีไฟฟ้าเอาพ่อใหญ่เดือนมัน
บ่ มาล่างพ่อใหญ่ดิ
เดินสายไว้ซื่อๆไฟฟ้าบ่ทันมา
เออ โอเคพี่น้องมากินข้าวกันครับ โอเคครับผมพี่น้อง คลิปนี้กันนะครับพาคุณยายไป หาหมอเนาะหมอนัดเรื่องตานะพี่น้องเนาะ ตาโจน เป็นยังไงหลอกหลอกมาอะไรแล้วมา
อืม
เนี่ยมาเห็นมาทีแรก
ไปพามาอย่าง
ไปผ่าตัดมาแล้วนะครับ ก็
ใจเย็นไหม
ใส่เลนส์ไม่เรียบร้อยบ่
มันคือสองตา
ทั้งสองขางเลยกันเนี่ยเห็นนะครับโรคผู้เฒ่าพี่น้องสิแหละ แต่ของเฒ่ามากสิกันนะ แค่นี้แหละครับพี่น้อง บ้านนะครับเนาะบ้านคุณยาย อายุวงสี่แหละครับมา แต่โดนแล้ว กับบ่ได้มั่งมีสีสุขเอียงครับเนาะ ก็มาถ่าย นี่แหละชีวิตประจำวันมื้อนี้ของโอ๊ตครับเพราะว่าเย้าไปมาลำเย้าไปรับปริญญาน้องมากกี้แล้วรับปริญญาไอ้อนุบาลสามจบอนุบาลสามครับเนาะยินดีกับน้องมากกี้ด้วยยินดีกับลูกสาวด้วยนะครับว่าจะไป พ่อกับแม่เพิ่นไปอยู่ นะครับ โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ นี่นะครับผม มาถ่ายให้ดูว่าวันนี้ไปไหนมาบ้างนะครับ
เขาโทรมาหาเหียเลย น้อง
ฮะ
น้องชายมันโทรมา
โคคุยกันอยู่ โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะกด subscribe
พ่อมันยังอยู่ตัว
<coughs> ยังอยู่
<laughs> ว่าจะเป็นยังไงตัว
บอยังอยู่ แล้วขับจากสี่ตัวคุณพ่อ พ่อแท้ๆของโอ๊ตครับยายกำลังถามถึงพ่อแท้ๆของโอ๊ต
ไม่ถูกใจ
ขับแท็กซี่เอาปลดเราก็ไอ้เกษียณอายุหกเท่าไหร่วะหกสิบบ่หรือเท่าไหร่นะ ออกจากงานบริษัทก็มาขับแท็กซี่ตัว <coughs> เราก็สู่ชีวิตเท่ากันโอเคครับพี่น้องขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe โอ๊ดเยา Channel แล้วก็โอ๊ดเยา Family Fanpage ด้วยนะครับพี่น้อง อ่าลำปือมาละเข้าหน้าร้อนนะโอเคครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดียาย สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ